นี่คือบลูทูธติดหมวกกันน็อกรุ่นใหม่จากทาง Cardo ครับ ชื่อรุ่นว่า packtalk neo เป็นรุ่นรองท็อปของเขาที่เพิ่งออกมาใหม่ในปีนี้ สองพันยี่สิบสาม ครับ วันนี้ผมพาไปรับชมครับ สวัสดีมากครับคุณผู้ชมครับ นี่คือบลูทูธติดหมวกกันน็อกรุ่นใหม่ครับ ชื่อรุ่นว่า packtalk neo อย่างที่บอกไปนั่นแหละฮะ เป็นรุ่นใหม่ที่ดูแล้วหน้าตาค่อนข้างจะคลับคล้ายคลับคาอยู่เหมือนกันนะครับสำหรับใครที่เล่น Cardo อยู่แล้ว คุณจะร้องอ๋อได้ทันทีว่าเฮ้ยนี่มัน packtalk Edge แล้ว แต่มันมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ สักประมาณ สองสาม จุดแล้วกัน ผมจะบอกแบบนี้นะครับ
Okay.
ด้วยความที่ว่าบางคนบางท่านอาจจะใช้งานฟังก์ชัน บางฟังก์ชันไม่ถึงตรงจุดนั้น เขาก็เลย drop ลงมาลดบางฟังก์ชันออกตัดทอนออกไป เพื่อทำให้ราคามันถูกลงนั่นเองนะครับ เดี๋ยวนี้ผมจะพาไปดูว่ามันมีข้อแตกต่างยังไงกันบ้างกับ packtalk Edge นะฮะ packtalk Edge คือณปัจจุบันนี้ตอนนี้ packtalk Edge คือรุ่นท็อปที่สุดของ Cardo นะครับ packtalk Neo ตอนนี้มาเป็นเบอร์สองเป็นรองท็อปนะครับอ่ะหน้าตามันแบบนี้อ่ะคุณผู้ชม นี่ ดูแล้วแม่งเหมือนเดิมเป๊ะถูกไหมครับ เหมือนเดิมเป๊ะเลย เหมือนเดิมเป๊ะเลยอ่ะดูดิเนี่ยอ่ะแทบไม่มีอะไรต่างกันกับ packtalk Edge เลยนะครับ ซึ่งมันมีมันมีข้อแตกต่างเดี๋ยวผมให้ดู แต่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าต่างกันยังไงกับ packtalk Edge บ้าง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานมันมีอะไรบ้างสำหรับใครที่ไม่เคยดู แล้วก็ใครที่กำลังมองหาบลูทูธอยู่อาจจะอยากใช้ตัวนี้ก็เป็นได้นะครับ เดี๋ยวเริ่มจากการแกะกล่องก่อนนะฮะ เอาตัวอุปกรณ์ของเขาออกมากางให้ดูเลยว่ามีอะไรที่มันแตกต่างกันบ้างหรือเปล่า หรือว่ามันจะเหมือนกันนะครับนี่คืออุปกรณ์ของเขาในกล่องนะครับผมจะเริ่มจากการอธิบายว่าแตกต่างกันยังไงกับ packtalk Edge ด้วยอุปกรณ์ของมันนี่แหละ คือเอาง่ายๆคุณผู้ชม มันแตกต่างกับ packtalk Edge ตรงไหน ตรงฮาร์ดแวร์อย่างเดียว ซอฟต์แวร์ทุกอย่างข้างในเหมือนกันหมด การใช้งงใช้งานอินเตอร์คงตัวคอมเหมือนกันหมดทุกอย่าง ต่างกันแค่ฮาร์ดแวร์ ฮาร์ดแวร์ก็คืออุปกรณ์ภายนอกของมันนั่นแหละนะครับ ตัว packtalk Edge ไฮไลท์ของมันคือเป็น magnet เป็นเป็นแม่เหล็กเนาะ เวลาเข้ามาใกล้ปุ๊บกับฐานติดกันปั๊บเลย ตัวนี้ไม่มีนะครับ ตัดตรง magnet ออกไป ใส่ตามธรรมดาตามปกติเลยของเขานะครับ ใส่ลงไปแล้ว แล้วก็แก๊กแบบนี้ติดตามฐาน เหมือนบลูทูธธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับ แต่ทีนี้จะให้ดูอีกอย่างหนึ่งเป็นฮาร์ดแวร์เช่นเดียวกัน คุณจะเห็นได้ว่าด้านหลังของเขา
Okay.
มันไม่มีแถบทองแดงแบบตัวอื่นๆ นึกออกไหมตัวอื่นมันจะมีแถบทองแดงให้รับกับตัวฐานของมัน เวลาจิ้มแถบทองแดงลงไปตรงฐานมันก็โอเค sync กัน connect กันได้ แต่ตัวนี้ไม่เหมือนกันครับ ใช้เป็นสายประเภทนี้แทนนะฮะ นี่คือช่องเสียบแจ็คของหูฟังของเขา แล้วก็ไมค์ของเขาถูกไหมฮะ ตัวนี้นะครับทำหน้าที่เสียบด้านหลังแบบนี้ นี่แทนไอตัวทองแดงที่ผมบอกที่มันไม่มีที่มันหายไปเอาตัวนี้มาใช้แทนแบบนี้นะครับนี่คือที่ต่างกัน แต่ข้อเสียของมันถ้าเอาใน spec sheet เลย มันไม่สามารถใช้งานอยู่แล้วชาร์จไปด้วยได้นะครับ ซึ่ง จะบอกว่าไงวะมันก็ตอนเราใช้งานอ่ะแทบจะไม่มีใครหรอกใช้ไปด้วยชาร์จไปด้วยนะนึกภาพออกใช่ไหมเวลาขี่รถไปด้วยชาร์จไปด้วยซึ่งมันค่อนข้างจะวุ่นวายนะคุณจะต้องเอาเอากระเป๋าหรืออะไรก็ตามมาใส่ power bank แล้วก็เสียบชาร์จไปด้วยเพื่อใช้งานไปด้วยซึ่งแบบนั้นผมมองว่ามันก็ ผิดปกติของการใช้งานทั่วไปนะครับ แบบนี้ ไม่ได้ต่างกันเรียกว่าไม่ได้ต่างกันคุณจะชาร์จยังไงคุณก็ต้องจอดรถถอดมันออกมาชาร์จหรือไม่ก็เสียบชาร์จคาอยู่ที่หมวกซึ่งเวลาคุณจะชาร์จมันมีช่อง ยู เอส บี Type C ช่องเดียวคือด้านหลังตรงนี้นะครับ มันคือช่องไว้ใช้เสียบไปตัวนี้นี่แหละคุณต้องดึงไอ้ตัวนี้ออกมาก่อนเพื่อจะให้ สายชาร์จเสียบได้นั่นเองนี่คือที่แตกต่างกันมีเท่านี้เลยราคาต่างกัน หนึ่งพัน บาท Packtalk แปด หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย อ่ะอันนี้ใครที่รู้แล้วสำหรับเรื่องฟังก์ชันการใช้งานลึกๆของมัน คุณปิดคลิปได้เลยคุณไม่ต้องดูแล้วก็ได้นี่คือจบแล้วมีความแตกต่างกันเท่านี้นะฮะที่เหลือ ผมจะอธิบายให้สำหรับคนที่ต้องการจะฟังก่อนว่ามันมีฟังก์ชันอะไรบ้างสำหรับคนที่ไม่รู้แล้วกันสำหรับคนที่ไม่รู้หรือว่าเพิ่งเคยตัดสินใจซื้อบลูทูธติดหมวกกันน็อกสักอันหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอ่ะเริ่มจากอุปกรณ์ในกล่องนะอย่างที่บอกตัวบลูทูธมีอยู่แล้วหนึ่งอันนะครับ สายเคเบิลตัวนี้ เป็นสายสัญญาณของมันนั่นแหละไว้เสียบด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ไปใช้กับไมค์กับหูฟังแทนที่จะเป็นแถบทองแดงนะฮะฐานของเขามีให้ด้วยกันสองแบบนี่นี่แบบนี้แบบนี้ นี่คือฐานของเขาทั้งคู่สำหรับหมวกกันน็อกที่มีช่องว่างในการติดสำหรับหมวกกันน็อกที่มีช่องว่างระหว่างตัวเปลือกหมวกกับตัวโฟม อี พี เอส มันสามารถจะใช้แบบหนีบได้ไอตัวหนีบอยู่นี่ หนีบเข้าไปเลยระหว่างเปลือกหมวกนะครับสำหรับใบไหนสมมุติว่ามี คือหมวกกันน็อกก็มีหลากหลายแบบเนาะบางใบมันหนีบไม่ได้ก็ต้องใช้แบบนี้ นี่นะฮะเป็นแบบกาวนั่นเองแปะลงไปติดได้เหมือนกันนะหนึบไม่หลุดเชื่อผมนะฮะใช้ได้เหมือนกันนะครับ สาม เอ็ม ก็ยังมีชุดติดหูฟังมาให้แบบนี้ซึ่งเป็นแบบวงกลมแล้วเรียบร้อยนะครับอธิบายให้ฟังอันอีกนิดนึงก่อนว่าเมื่อก่อนมันเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับตัวตีนตุ๊กแกตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส หมวกกันน็อกเวลาเว้าหูฟังมาให้เป็นวงกลมติดสี่เหลี่ยมเข้าไปแม่งเกยแม่งเกินต้องตัดออกนะครับวุ่นวาย รอบนี้ กลมดิกใส่ได้เลยไม่ต้องตัดนะครับ ไฮไลท์เลยไฮไลท์อันนี้เป็นไฮไลท์ตั้งแต่รุ่น Packtalk แปด รุ่นตั้งแต่ สอง เอ็กซ์ ละ ลำโพง เจ บี แอล สี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ สี่สิบ มิลลิเมตรมันดูเหมือนจะเล็กนะครับ แต่ว่า สี่สิบห้า มิลลิเมตรมีอยู่ซื้อเพิ่มได้นะครับ แต่ตอนที่เป็น packtalk Black อ่ะมันมี สี่สิบห้า มิลลิเมตรมาให้เลย ซึ่งหมวกกันน็อกบางใบช่องเว้าเล็ก ไม่สามารถใช้ สี่สิบห้า มิลลิเมตรได้ หรือว่าใช้ได้แต่จะเกยจะเกินออกมานะครับ ตัวนี้ผมมองว่าค่อนข้างจะกระทัดรัด ไม่เรียกว่าทัดรัดหรอก เรียกว่ามันเหมาะสมแล้วกัน กับหมวกกันน็อกทั่วๆไป สามารถใช้งานได้ทุกใบ ตั้งแต่ติดตั้งมายังไม่เคยเจอใบไหนใช้งานไม่ได้กับ speaker สี่สิบ มิลลิเมตรแบบนี้นะฮะ ใช้งานได้ สายชาร์จเคเบิลมาให้เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ เรียบร้อยสำหรับไมโครโฟนของเขามีให้ สอง แบบในถุงนี้คือหมวกไมค์แบบอ่ะคนไทยเรียกไมค์สาย ไมค์อ่อน ไมค์อ่อนนี่เป็นสายแบบนี้นะครับไกแบบคือไมค์แข็งหรือเป็นไมค์ก้านนั่นเอง ไมค์แข็งสำหรับใช้ในหมวกกันน็อก flip up หมวกกันน็อก open face นะครับ เพราะว่าสมมุติว่าคุณติดไมค์อยู่แบบนี้ ที่หมวกกันน็อกใช่ไหมแล้วถ้าเป็นไมค์สายมันก็ต้องไปติดอยู่กับปากตรงนี้ เวลาคุณยก flip up ขึ้นไปสายมันก็ตามขึ้นไปด้วย ขาดใช้ไม่ได้ต้องใช้ไมค์แบบนี้ไมค์ก้านมันก็จะ fix อยู่ตรงนี้เลย ไม่ว่าคุณจะเปิดหรือปิด หรือจะยังไงก็ตามไมค์ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ ตีนตุ๊กแกเหมือนเดิม ติดสำหรับอันนี้ติดขาไมค์สำหรับติดไมค์นะฮะไม่มีอะไรมาก ประมาณนี้ประมาณนี้อุปกรณ์ของเขานะครับ แผ่นแอลกอฮอล์ก็มีมาให้เช่นเดียวกันสำหรับทำความสะอาดพื้นผิวก่อนก่อนที่คุณจะติดไอ้ไอ้ฐานกาว สาม เอ็ม ตัวนี้ลงไปนะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเก็บของก่อน มาถึงตัวบลูทูธกันบ้างหน้าตาที่มันจะดูเหมือน Edge แบบนี้ แต่พอติดฐานเข้าไปแล้ว
Okay.
แล้วก็ใส่ตัวอะแดปเตอร์ของเขาแล้ว มันก็จะไม่เหมือนกันนะ หน้าตาอาจจะดูออก บางคนสำหรับบางคนอาจจะดูออกว่ามันแตกต่างกัน แต่สำหรับใครดูเผินๆ หน้าตาแม่งเหมือนกันเป๊ะนะครับพอติดเข้าไปแล้ว dimension ของมันความหนาความลึกความตื้นของมันเท่ากันเลยนะครับ เนี่ยความยาวนะฮะแปดสิบสี่มิลลิเมตร แปดจุดสี่ เซนนี่คือความยาวตั้งแต่ท้ายไปถึงหัวตรงนี้นะฮะส่วนความกว้างของเขาบนตั้งแต่บนลงมาข้างล่างนะครับ สี่สิบหกมิลลิเมตร สี่จุดหก เซนตั้งแต่บนลงล่างแบบนี้นะครับส่วนความหนาเนี่ยความลึกเนี่ยอย่างเงี้ยความหนาของเขานะครับ ยี่สิบสามมิลลิเมตร สองจุดสาม เซนแต่พอติดเข้าไปบนหมวกกันน็อกแล้วคุณดูอ่ะสมมติว่ามันมองมุมมองแบบนี้นะครับ มันไม่หนาเลย เรียกว่ามันบางมากเลยนะ เรียกว่าบางแทบจะเท่าไอตัวพวก built-in ต่างๆแล้วนะ ตัวที่ built-in ที่ดีไซน์มาเพื่อหมวกเฉพาะรุ่นอ่ะ คล้ายๆกันเลย นี่บางนะ ไม่หนาเลย ไม่หนาเลย ถือว่าโอเค ใช้งานได้นะครับสำหรับใครที่ห่วงว่ามันจะเทอะทะนะครับ เวลาติดไปบนหมวกกันน็อกแล้ว บางรุ่นเนี่ย บางรุ่นของบลูทูธเนี่ยจะมีฐานของมัน ถูกไหมฮะ หมวกกันน็อกใส่แล้วเรียบร้อย วางไปหมวกกันน็อกเอียงอย่างเงี้ย บางคนวางบนรถไง ตอนไปทริปหรือไปขับต่างจังหวัดหรืออะไรก็ตาม วางไว้บนถังน้ำมันของรถ วางไว้บน handlebar ของรถ หล่นได้ เพราะมันเอียงไง ถูกไหมครับ ตัวนี้พอหนีบเข้าไปแล้วเรียบร้อย พื้นมันแฟลตเลย มันเรียบเท่ากันกับหมวกเลยนะครับ ต่างกันแบบมิลเดียว สองมิลแค่นั้นเอง ที่มันต่างกันแทบไม่รู้สึก แทบไม่รู้สึกแบบนี้ดีกว่านะฮะ บลูทูธจะทำงานในอุณหภูมิ อันนี้เรื่องอุณหภูมิถือว่าเป็นข้อสำคัญนะ เพราะตอนนี้เมืองไทยแม่งร้อนเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีลูกค้าบางท่านซื้อไปใช้งานขี่ไป หิมาลัย ไปออกทริปหิมาลัยของเขานะครับ ขี่ touring ไปตรงนั้นก็มี นั่นก็คือหนาว หนาวแบบหนาวโคตรๆนะครับบลูทูธจะทำงานในอุณหภูมิที่ต่ำกว่า เขาเรียกว่าอะไร ต่ำแหละ ติดลบอะติดลบมันคือหนาวใช่ไหมติดลบ ยี่สิบ องศายังทำงานอยู่ นี่คือ spec sheet นะ อาจจะเกินได้มากกว่านี้ หรืออาจจะไม่ถึงเป็นไปได้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมนะครับ ส่วนความร้อนสูงสุดได้ ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส ห้าสิบห้า องศานี่คือเมืองไทยตอนนี้ สี่สิบอ่ะเต็มที่ สี่สิบห้า ถึงไหมวะ
สี่สิบ
สี่สิบ เต็มที่ ห้าสิบห้า maybe ว่ะ อีก ห้า ปีข้างหน้าแม่งอาจถึง ห้าสิบห้า ก็ได้ คุณอาจจะต้องใช้บลูทูธรุ่นนี้ถึงจะรอด เข้าใจป่ะ อาจจะเป็นไปได้ อาจจะเป็นไปได้นะครับ มันทำงานได้เอางี้ประเทศประเทศไทย สภาพอากาศประเทศไทยใช้งานได้แน่นอนนะครับ ขึ้นเขา ลงห้วยในน้ำใช้ได้งานได้หมด มันเคลมมาเลยนะว่าใช้งานได้ในฝน กันน้ำ ไอ พี หกสิบเจ็ด ไอ พี หกสิบเจ็ด ไม่ได้กันแค่น้ำอย่างเดียว กันฝุ่นด้วย กันโคลนด้วย นะครับอ่ะเอาแค่หลักๆเนี่ยฝุ่นโคลนกับน้ำเอาแค่นี้คุณไม่น่าจะเจอสภาพแวดล้อมอะไรที่แย่ไปมากกว่านี้แล้ว ที่ผมบอกว่ามันกันโคลนเนี่ยมีนะ สายทางฝุ่นคุณรู้อยู่แล้วมันมีฝุ่น แต่พวกวิบากจริงๆเขามีโคลนด้วยนะครับ พวกไม่ใช่แค่ไม่ใช่แค่รถมอเตอร์ไซค์นะที่เป็นวิบาก พวกรถออฟโรดพวกรถเอ่อสี่คูณสี่ที่เขาไปแข่งกันนะเขาใช้บลูทูธตัวนี้ติดกันในหมวกกันน็อกก็เช่นกัน ลุยโคลนกัน มันสามารถทำงานได้อยู่ไม่เป็นไรใช้งานได้นะครับ ทั้งหมดที่ผมจะพูดต่อจากนี้ไปนะครับ มันเป็นเรื่องเสียงอยู่แล้วบลูทูธยังไงมันก็ต้องเป็นเรื่องเสียง ผมจะไล่ทีละข้อเลยว่ามันมีเรื่องเสียงเรื่องอะไรกันบ้างนะครับ เรื่องแรก เอฟ เอ็ม Radio มี วิทยุ เอฟ เอ็ม built in อยู่ในตัว สามารถหาคลื่นได้เองของเขาเอง เซตคลื่นในแอปของเขาได้เลย แอปชื่อว่า Cardo Connect สามารถต่อกับบลูทูธเสร็จแล้วต่อมือถือเสร็จแล้วเลือกคลื่นได้เลย เซตคลื่นไว้เลยว่าคุณต้องการจะเป็นคลื่นอะไรนะครับคลื่นที่คุณชอบอะฟังบอลฟังเพลงฟังข่าวอะไรก็ตามคุณเซตไว้ได้เลย แต่สมัยนี้ น้อยว่ะ ผมว่ามีนะคนฟังข่าวยังมีอยู่ แต่น้อยมาก ไปฟัง เอ็ม พี สาม ฟัง YouTube กันหมดแล้วนะครับ แต่เขาก็มีมาให้รองรับมาให้นะ ใช้งานได้ ฟังก์ชันทุกอย่างเหมือน Packtalk Edge หมดเลยนะฮะ บลูทูธตัวนี้สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์เป็น over the air อัปเดตได้ โดยที่ไม่ต้องเสียบสายกับคอมพิวเตอร์นะ รุ่นเก่าๆ ยังต้องใช้คอมพิวเตอร์ในการอัปเดตอยู่ ตัวนี้ไม่ต้องแล้วครับ ต่อกับมือถือปุ๊บ มันขึ้นเด้งมาให้คุณเลยว่าอัปเดตนะจ๊ะ โหลดมาเลยซอฟต์แวร์เดี๋ยวอัปเดตให้ประมาณนี้นะฮะ อัปเดตได้โดยไม่ต้องใช้สาย เล่าให้ฟังเรื่อง Intercom นิดนึง Intercom มี สอง โหมดด้วยกันนะครับ โหมดแรกคือ ดี เอ็ม ซี นะครับ อีกโหมดหนึ่งคือโหมดบลูทูธธรรมดานะ แยกกันก่อน เรามาเริ่มที่ ดี เอ็ม ซี นะฮะ ดี เอ็ม ซี คือ Dynamic Mass Communication นะฮะ มันสามารถ Connect กับตัวเพื่อนของมัน รุ่นที่เป็น Packtalk ขึ้นไปที่มี ดี เอ็ม ซี เหมือนกัน สามารถ connect กันได้สูงสุด สิบห้า ไรเดอร์ สิบห้า เครื่อง ไม่ใช่ สิบห้า คันนะ สิบห้า เครื่อง เผื่อมีคนซ้อนด้วย นับเป็น สิบห้า นะครับ นับรวมตัวเรานะ สูงสุดแล้วเป็น สิบห้า นะครับ ระยะทางสูงสุด หนึ่งจุดหก กิโลเมตร หนึ่ง ไมล์นั่นเองนะฮะ ต่อกันได้ เครื่องต่อเครื่องสูงสุด หนึ่ง ไมล์ ใช้จริง ไม่ถึง เชื่อผม มันใช้ไม่ถึงอยู่แล้ว ใช้จริงกิโลหนึ่งอย่างเก่ง ผมมองอย่างนี้นะ เวลาขี่รถอยู่จริงๆ แล้วก็ connect กับเพื่อนคุยกันจริงๆ กิโลหนึ่งมองเห็นเพื่อนอยู่เนี่ย เก่งละ ถ้ายังได้ยินอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าคุณเชื่อมกันหลายๆเครื่อง หลายๆคัน พอระยะต่างระยะทางมันต่างกัน เดี๋ยวคุณดูในคลิปวิดีโอตัวนี้ มันจะเชื่อมส่งต่อหากันได้โดยอัตโนมัติ ทำให้ระยะทางไกลมากขึ้นถึง แปด กิโลเมตรนะครับ มันจะมีระบบที่เรียกว่า Auto Reconnect นะครับ ถ้าอธิบายให้ฟังกันง่ายๆนะฮะ สมมุติว่าคุณขี่เป็นกลุ่มอยู่ ห้า คัน แล้วระยะทาง มันต่างกัน อาจจะมีรถตรงรถติดอะไร ไอ้สามคันแรกมันเลยไปแล้ว นึกออกไหมไอ้สามคันแรกมันก็จะ connect ของมันเป็นกลุ่มไว้แบบนี้ เป็นสามคัน พอไอ้สองคันหลังมันก็จะเชื่อมกันแค่สองคันหลังอยู่ คุณมาใกล้กันเมื่อไหร่ กลับมาใกล้กันเมื่อไหร่ มันจะ auto reconnect กลับมาเชื่อมเหมือนเดิมนะครับ นั่นคือ auto reconnect ของเขา มันสามารถเชื่อมต่อได้สอง device สูงสุดคือสอง device โทรศัพท์สองเครื่องทำได้ บางคนใช้โทรศัพท์ เป็นสำหรับการโทรเครื่องหนึ่งนะครับ อีกคนอีกเครื่องหนึ่งใช้เป็นการดู จี พี เอส ก็ทำได้เช่นเดียวกัน ที เอฟ ที ยังทำได้อยู่ ที เอฟ ที ระบบปฏิบัติการของมอเตอร์ไซค์ ที เอฟ ที ที่มันสามารถ control ทุกอย่างได้บนหน้าจอ ของมอเตอร์ไซค์เลย ใช้ใช้ handlebar ควบคุมได้เลย หมุนลูกกลิ้งของของรถหรืออะไรก็ตามนะครับ ใช้ควบคุมตรงนั้นได้เลย โดยที่ไม่ต้องมากด บนนี้หรือไม่ต้องมากดผ่านมือถือนั่นเองนะครับ ใช้งานได้เชื่อมต่อได้สอง device นะ อย่าลืมนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ต้องการจะ กูไม่เท่ กูไม่อยากจิ้ม กูขี้เกียจออกแรงนิ้ว ไม่อยากมาจิ้มตรงหู ใช้ผ่านเสียงได้ Natural Voice Intercom นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ Hey Cardo แล้วคุณก็สั่งเลย Volume up เปิดเพลง Music อะไรก็ตามแต่มันมีคำสั่งของมันอยู่เป็นเป็นเป็น list คำสั่งเป็น prompt คำสั่งอยู่ คุณสามารถใช้งานได้ ลองไปดูในคู่มือได้ว่ามีคำสั่งอะไรที่ใช้งานได้บ้าง มีหลายภาษาด้วยเป็น multilingual ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ไม่มีภาษาไทยนะจ๊ะ ภาษาไทยยังไม่ได้รองรับนะจ๊ะ ภาษาอังกฤษนะจ๊ะ ไปฝึก accent นิดนึง ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งเวลาที่เราไปทริปเนี่ยมีสองเรื่องเรื่องแบตเตอรี่ถูกไหมครับ กับเรื่อง เสียง บางคนท่อแม่งลั่นระดับแบบว่า เอฟ วัน ระดับ MotoGP อย่างนั้นมันก็มีถูกไหมเวลาขี่เร็วๆเสียงมันก็จะเบาถูกไหมครับ ก็ต้องมานั่งคอยคลึงลูกกลิ้งให้มันเพิ่มเสียงขึ้น แต่ตัวนี้มันไม่ต้องทำแบบนั้นคุณผู้ชม Automatic Volume นะครับมันคือเพิ่มเสียงให้คุณเองโดยอัตโนมัติตามความเร็วนะฮะขี่ในระดับ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงความเร็ว เท่านั้นระดับเสียงเลเวลสามมันก็จะดังเลเวลสามที่คุณเซตไว้ พอคุณเปิดคันเร่งออกไปให้มันเร็วขึ้นระดับร้อย ร้อยยี่ เสียงมันก็ขึ้นมาเป็นเลเวลห้าเลเวลหกอะไรแบบนี้นะครับมันจะเพิ่มเสียงให้เองโดยอัตโนมัติพอกลับมาเป็นห้าสิบเหมือนเดิมห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงเหมือนเดิมมันก็จะเป็น เลเวลสามเหมือนเดิมที่คุณเซตเอาไว้นั่นเองส่วนเรื่องแบตเตอรี่ของเขาเคลมมาเลยสิบสามชั่วโมงใช้งานสิบสามชั่วโมงใช้งานได้นะครับ standby ผมจะไม่พูดถึงแล้วกันเพราะเราคงไม่เปิดทิ้งไว้นะฮะ สิบสามชั่วโมงเนี้ยใช้งานได้เอาชีวิตผมเลยนะเอาแบบตัวผมเป็นหลักเลยแล้วกันเพราะว่าเคยใช้งานอยู่นะครับ packtalk แปดทุกวันนี้ยังใช้อยู่นะ มันใช้งานได้หลักสัปดาห์บางครั้งบางคราถึงเกือบเกือบเดือนก็มีเอาแค่ระยะสองชั่วโมงนะต่อวัน บางวันไม่ได้เปิดเพลงบางวันเปิดเพลงบางวันรับสายโทรศัพท์บางวันไม่ได้รับอันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานผมบอกไม่ได้ว่ามันจะอยู่ได้ขนาดไหนแต่ตัวผมเนี่ยขี่ มาทำงานขี่กลับบ้านแบบเนี้ยอยู่ได้นานอยู่ได้นานจริงๆแทบว่าไม่ต้องชาร์จเลยแต่ถ้าใครห่วงว่ากูนี่ใช้งานหนักหนาเหลือเกินอินเตอร์คอมทุกวัน ใช้งานฟังเพลงตลอดเวลารับสายตลอดเวลานะครับ ไม่ต้องห่วงแบตมันหมดเร็วเหรอ มันก็ไม่เร็วแต่ถ้าใช้งานหนักขนาดนั้นแล้วมันหมดจริงๆมันมีระบบ fast charge ของเขาอยู่ไอ้ fast charge ที่ผมบอกจากศูนย์จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แบตเกลี้ยงเลยนะ ชาร์จจนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาสองชั่วโมง บางทีออกทริปเนี่ย กินข้าวอยู่บางทีใช้เวลาถึงสองชั่วโมงแวะคาเฟ่คาเฟ่ถึงสองชั่วโมงชาร์จเต็มแล้วใช้งานได้แล้วแต่ถ้าไม่มีเวลาจริงๆว่ะแวะแค่ปั๊มจริงๆ ชาร์จยี่สิบนาทีคุณสามารถคุยได้สองชั่วโมง สมมติออกทริปไม่ไกลบางแสนผมว่าถึงบ้าน ยังไม่หมดใช้ได้ชาร์จแค่ยี่สิบนาทีพอเผลอๆเสียบไว้นะกินข้าวกินอะไรไปเพลินๆแม่งเต็มแล้วนะครับยังไม่ถึงถึงอะไรหรอกนะประมาณนี้ประมาณนี้มันน่าจะประมาณนี้สำหรับบลูทูธตัวนี้ packtalk Neo สรุปแบบนี้แล้วกันมันคือรุ่นรองท็อปของ Cardo ตอนนี้ณตอนนี้ สองพันยี่สิบสาม เดือนเมษายนนี้นะครับ มันยังไม่มีรุ่นอื่นออกมามีรุ่นนี้มาแล้วก็ packtalkblack เขาก็เลิกทำไปแล้วเป็น packtalk แปดแทน packtalk แปดตอนนี้ราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย ตัวนี้ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย ต่างกันพันหนึ่งนะครับแต่ถ้าใครคิดว่าไม่ต้องการจะใช้ magnet ไม่ต้องการจะแหมติดเท่ๆเป็นเป็นแม่เหล็กอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ใช้แค่ตัวนี้ก็พอนะครับก็ถูกกว่ากันพันหนึ่งนะฮะแต่ถ้า อยากสุดเพิ่มอีกพันเดียวก็สุดได้อันนั้นแล้วแต่คุณผู้ชมแล้วแต่ budget ของแต่ละคนอันนี้ผมตอบไม่ได้ว่าใครจะเป็นยังไงนะฮะ ลองเลือกกันดูเลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานนะครับ แต่ถ้าต้องการจะเล่นตัวท็อปแล้ว เอาตัวนี้ก็ได้ไม่ติด ไม่ต่างกันเรียกว่าไม่ต่างกันนะครับคุณภาพเสียงรอบนี้ผมจะไม่ได้เปิดให้ฟังนะครับเพราะมันเหมือนกันเลยทุกอย่างเหมือนกันกำลังขับเหมือนกัน ผมลองฟังแล้วโดยการเสียบแบบนี้นึกออกปะเพราะมันต่างกันไอ้แถบแถบทองแดงด้านหลังที่มันหายไปกับมาการไปเสียบอะแดปเตอร์แบบนี้แทนมาลองฟังเสียงแล้วกำลังขับออกมาเท่ากันเปิดเพลงเดียวกันเท่ากันนะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะ กำลังเสียงไม่ดีทุกอย่างเท่ากันหมด dimension ของเสียงความลึกความตึบ depth เดิฟเท่ากันหมดนะครับเลือกตัวนี้ได้เป็นเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งให้คุณละกันนะครับราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สูงสุด สิบ เดือนครับธนาคารตรงนี้ ใครไม่มีบัตรเครดิตผ่อนได้เหมือนกัน SPayLater KPayLater ผ่อนได้นะครับต้องสมัครนิดหนึ่งถึงจะทำได้มีคลิปสอนอยู่ลองหาดูก็ได้นะและนี่คือ packtalk Neo ครับทั้งหมดน่าจะประมาณนี้สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับคุณผู้ชมพบกันใหม่คลิปหน้ารีวิวอะไรติดตามกันด้วยฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูใน YouTube ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ